สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ วันนี้อัปเดตความคืบหน้าในการจ่ายเงิน และก็ความคืบหน้าในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มีการเพิ่มวงเงินเป็น 1,500 บาท ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ 77 จังหวัดเหนืออีสานกลางใต้ คุณผู้ชมในกลุ่มนี้ความคืบหน้าล่าสุดเป็นไปถึงไหนแล้ว และมีความชัดเจนว่าจะมีการเพิ่มกรอบวงเงินเมื่อไหร่อย่างไร เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง หากเข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ ยินดีด้วยนะคะคุณผู้ชมวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 ที่จะถึงนี้คุณผู้ชมในกลุ่มนี้ได้รับการจ่ายเงินแน่นอนค่ะ สูงสุดถึง 1,000 บาท และอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดนะคะ ในการเพิ่มวงเงินในปี 2566 จาก 1,500 บาท ท่านอาจจะได้รับสูงสุดต่อเดือนต่อรายต่อคนเลยนะคะ 77 จังหวัดทั่วประเทศเลยเป็น 2,000 บาทต่อคนต่อราย ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนคุณผู้ชมในกลุ่มไหนจะได้รับการโอนเงินในครั้งนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง หากเข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศอัปเดตข้อมูลข่าวสารในการจ่ายเงินเยียวยา ในส่วนของคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ ล่าสุดนะคะ เตรียมการจ่ายเงินในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 แล้วค่ะ ในส่วนของค่าป่วยการให้กับคุณผู้ชมที่อยู่ในส่วนของกลุ่มอสมและสสด้วยวงเงิน 1,000 บาทนะคะ ซึ่งจะโอนตรงเข้าบัญชีกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ 15 กุมภาพันธ์นี้ท่านยังคงได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินเหมือนเดิมตามปกตินะคะ แต่สิ่งที่คุณผู้ชมรอคอยนะคะ ก็คือการปรับเพิ่มกรอบวงเงิน หรือว่าเงินเดือนค่าป่วยการให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสม จากแต่ก่อนนะคะนายอนุทินชาญวีรกุลแจ้งว่าจะมีการปรับเพิ่มเป็น 1,500 บาท ล่าสุดมีข่าวดีออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชม ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขได้มีการของงบประมาณประจำปี 2567 ด้วยวงเงินงบประมาณกว่า 4.37 แสนล้านบาท ในส่วนของการอนุมัติแล้วก็ชงค่าป่วยการอสมเพิ่มจาก 1,500 บาท เป็น 2,000 บาทต่อคนต่อรายเลยค่ะซึ่งการประชุมเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2566 ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แถลงภายหลังที่ประชุมนะคะ ในส่วนของการเป็นประธานในการประชุมนำเสนอคำของบประมาณประจำปี 2567 ค่ะ โดยภาพรวมกระทรวงสาธารณสุขมีการทำเรื่องของการของงบประมาณสูงสุดอยู่ที่ 4.37 แสนล้านบาทค่ะเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในหน่วยบริการได้นำมาดูแลในเรื่องของสุขภาพพี่น้องประชาชน ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ใน สิทธิหลักประกันสุขภาพได้ดียิ่งขึ้นค่ะซึ่งนายอนุทินกล่าวนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมยังมีการเสนอขอเพิ่มค่าป่วยการในการปฏิบัติหน้าที่ของพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสม.และสสทั่วประเทศเลยนะคะเป็น 2,000 บาทต่อเดือนเลยเนื่องจากว่าเป็นผู้ที่รับหน้าที่เป็นหมอคนที่1ของคนไทยอย่างไรก็ตามไม่ได้ถือเป็นส่วนเพิ่มของงบประมาณแต่อย่างใดเพราะว่ายังอยู่ในงบประมาณกรอบใหญ่แต่อย่างไรก็ตามก็ยังคงจะดันงบประมาณในส่วนของการเพิ่มค่าป่วยการหรือว่าเงินเดือนให้กับกลุ่มอสม.เป็น 2,500 บาทในปีงบประมาณอยู่แล้วค่ะก็เป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสม.และสสที่ทุ่มเทเสียสละการเสี่ยงชีวิตตั้งใจทำงานให้กับพี่น้องประชาชนค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะคุณผู้ชมสำหรับกลุ่มอสม.และสสซึ่งในส่วนของการปรับเพิ่มกรอบวงเงินในปี 2567 นี้อาจจะได้รับถึง 2,000 บาทแต่ก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องอะค่ะเพราะว่าเป็นการของงบประมาณไปแต่ว่ายังไม่ได้รับการอนุมัติหรือว่าจัดสรรอะไรออกมาอย่างไรทุกอย่างอยู่ในขั้นตอนของการรอดำเนินการทั้งสิ้นแต่ที่ได้รับเงินแน่นอนก็คือวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 นี้ค่าป่วยการ 1,000 บาทยังคงได้รับเหมือนเดิมตามปกติค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ